สวัสดีนะคะทุกคน Saino Garden ค่ะ มาคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชวนปลูกต้นหอมต้นกระเทียมนะคะ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ทำกันแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก ก็ขอแค่ว่าเพื่อนๆมีกระถางนะคะ จะเป็นกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีกระถางเลยก็ถุงดำนะคะ แต่อันนี้ที่ Saino Garden ใช้เป็นกระถางใหญ่เพราะว่าจะปลูก หลายหัวนะคะ แต่ถ้าใครใช้เป็นขวดน้ำหรือว่าขวดน้ำเกลืออย่างที่เมื่อกี้คลิปแรกเราทำให้ดูไปนะคะ อันแบบนั้นก็ใช้ขวดละหนึ่งหัวได้นะคะ นี่นะคะ เตรียมดินค่ะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินหมัก อย่างตามสูตรของ Saino Garden หรือจะตามสูตรของเพื่อนๆที่มีกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นดินสำเร็จรูปนะคะ วันนี้ก็ Saino Garden ใช้ดินหมักใบก้ามปูค่ะ ก็จะมีสารอาหารเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปค่ะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จหมดนะคะ ตัวหลักของเราที่เราจะต้องมีก็คือนี่ค่ะ หอมค่ะ หัวหอมนะคะ ถ้าเราปลูกด้วยการโรยเมล็ดเนี่ยจะปลูกยากขึ้นยากใช่ไหมคะ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าให้ปลูกจากหัวหอมนี่เลยค่ะ หรือหัวกระเทียมนี่นะคะ แบบนี้จะทำให้ขึ้นง่ายขึ้นไวแล้วก็ขึ้นได้เยอะด้วยนะคะ นี่เอาให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ หอมแขกถ้าเขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะได้ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้ใบใหญ่แล้วก็ เด็ดทานได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเทียมหลายๆคนไม่เคยเห็นนี่ต้นกระเทียมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ กระเทียมก็สามารถมาปลูกทานต้นได้ค่ะ รสชาติก็จะออกแบบซ่าๆนะคะ แบบว่าอืมกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ต้นกระเทียมก็ทานได้ค่ะ ทานเหมือนต้นหอมนี่แหละค่ะ เพื่อนๆบางคนไม่รู้นะคะ นี่นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูวิธีทำต้นหอมกันค่ะ หอมนะคะ ปลูกต้นหอม เราใช้เป็นหอมแขกนะคะ เพื่อนๆเลือกมาเลยค่ะ หัวโตโตยิ่งโตยิ่งดีนะคะ ยิ่งได้หัวโตยิ่งดีนะคะ อันดับแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำไม่ต้องไปแช่น้ำไม่ต้องไปเร่งรากอะไรใดๆแล้วนะคะทำกันปลูกกันแบบง่ายๆค่ะ ก็นี่นะคะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เอามีดนะคะ เอามีดตัด รากเดิมนะคะ เห็นไหมคะ หัวหอมที่เราได้มา หัวหอมที่เราได้มามันจะมีรากอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆใช้มีดเนี่ยค่ะ ตัดรากของเขาออกเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมือเดียวทำไม่ได้เลย เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะ เห็นไหมคะ เขาจะมีรากอยู่นะคะ รากเดิมของเขา เราใช้มีดฝานออกเลยค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นรากค่ะ นี่นะคะ เอาออกให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นรากให้เขา ให้รากเขาเกิดใหม่นั่นเองนะคะ เป็นการกระตุ้นรากให้เขาเกิดใหม่ค่ะ ทำเหมือนกันหมดทุกหัวเลยนะคะ ทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ กระตุ้นรากนะคะ เอาเฉพาะรากออกไปนะคะ ปาดปาดเอารากเขาออกค่ะ รากเดิมที่เขาได้มาอยู่กับหัวเขาเนี่ยค่ะ ปาดออกค่ะ หลังจากเราเตรียมดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ปาดรากออกแล้วต่อไปก็จะเป็นการปาดหัวเขาออกค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หั่นออกเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ หั่นเพื่อเป็นการ กระตุ้นให้ ต้นเขางอกออกจากตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หั่นออกแบบนี้เลยค่ะ ทุกหัวเช่นกันนะคะ จะเป็นการช่วยเร่งให้เขา มีต้นงอกออกมาไวขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปแช่น้ำ ไม่ต้องไปบ่ม เราปลูกกันแบบง่ายๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ บางหัวก็อาจจะขึ้น บางหัวก็อาจจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆ ซื้อมาเยอะๆเลยค่ะ ช่วงนี้หอมถูกนะคะ ซื้อมาค่ะ ปลูก เก็บไว้กินต้นนะคะ เด็ดได้เรื่อยๆนะ ต้นหอมเนี่ย เวลาเราเด็ดเราเด็ดใบรอบนอกออก ข้างตรงกลางเราทิ้งไว้ให้เขางอกเพิ่มเรื่อยๆ เราก็จะมีต้นหอมกินได้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเสร็จแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ เอาหอมที่เรา ปาดข้างหน้าแล้วก็ปาดรากออกแล้วนะคะ มาใส่ลงดินแบบนี้เลยค่ะ กดลงไปครึ่งหัวพอนะคะ กดลงไปแค่ครึ่งหัวค่ะ เพื่อ เอาดินกลบไว้แค่ครึ่งหัวนะคะ ไม่ต้องหมด เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ เพื่อให้เขาไม่เน่านะคะ เพื่อให้เขาไม่เน่าค่ะ ก็คือใส่ไว้ ห่างๆกันนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ หรือใครใครมีอีกเพิ่มไปได้อีกนะคะ เพราะดินในกระถางนี้เยอะค่ะ ห้าหกหัวใส่ได้นะคะ เอาแค่ครึ่งหัวเพื่อที่เวลาเรารดน้ำเขาจะได้ไม่เน่านะคะ ถ้าหัวเขาเน่าเขาก็ไม่งอกนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยรดแค่ให้ให้ชุ่มไม่ต้องแฉะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดเช้าเย็นหรอกค่ะ พอเราเห็นว่าดินแห้งเราก็มารดอีกทีนึง เห็นว่าดินแห้งก็มารดอีกที ไม่ต้องทุกวันนะคะ ทุกวันอาจจะทำให้อันนี้ได้ค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ รดน้ำเช้ารอบหนึ่งหรือจะเย็นรอบหนึ่งก็พอนะคะ ถ้าเห็นว่าดินยังชุ่มชื่นอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หัวของเขาเน่าได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะงอกออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าบางต้นก็จะงอกดี บางหัวก็งอกดี บางหัวก็ยังงอกช้าอยู่นะคะ ทั้งๆที่ปักพร้อมกันเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ หัวไหนสมบูรณ์มาก หัวไหนสมบูรณ์น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีต้นหอมไว้ทานกินแบบปลอดสารด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ต้นโตค่ะ ต้นโตอวบเลยค่ะ สำหรับหอมแขกหรือหอมหัวใหญ่ หอมแดงนะคะ หัวใหญ่ๆ ที่เรียกว่าหอมแขกนั่นแหละค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาจะทานเพื่อนๆเก็บ ใบข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดเด็ดใบข้างนอกทานทานนะคะ ก็จะทำให้เรา อ่ามีต้นหอมกินได้นานๆตลอดไปนะคะ ก็คือเล็มๆจากข้างนอกข้างนอกนะคะ ไม่เด็ดหมดนะ เพราะถ้าเด็ดหมดเขาจะโตช้าเนาะ เราก็เหลือเนี่ยอันไหนที่ยังไม่โตเราก็เก็บไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะมีต้นหอมกินได้ตลอดค่ะ อันนี้ก็มาฝากถึงวิธีการปลูกต้นหอมแบบง่ายๆ และไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับเพื่อนๆที่เพาะเมล็ดไม่ได้นะคะ เพาะยากนะคะ มาลองใช้วิธีนี้ดูนะเพื่อนๆ ใช้หอมแขกนี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วงนี้หอมก็ราคาไม่แพงมากนะคะ สามารถซื้อมาปลูกทานได้นะเพื่อนๆ อันนี้เราฝากไว้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับ ต้นหอมที่เราจะปลูกไว้ทานค่ะ
อันนี้มันคืออะไรวะ เอาหินยัดออกมา ไอ้เหี้ยลืมปิดไอ้ ไอ้เหี้ย